ไฟหงพิรุณ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
ศิลาสะเทือนฟ้า
ศิลาสะเทือนฟ้า หงส์นิพพาน
สาวงามหอมหวน
ไฟเผาผาแดง
ไฟเผาผาแดง
ร้อยเก้าทะลวง
แม่เสือสาวไส้ขาด
หงส์นิพพาน
สาวงามหอมหวน แม่เสือสาวไส้ขาด
ศิลาสะเทือนฟ้า ราชสีห์เมฆนางแอ่น ไฟเผาผาแดง
ไฟเผาผาแดง แม่เสือสาวไส้ขาด
ศิลาสะเทือนฟ้า
ศิลาสะเทือนฟ้า